435 สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย มรรคนี้เป็นเอกายนมรรค ทางอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความก้าวล่วงซึ่งโสกปริเทวะ เพื่อความสาบสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน นี้คือสติปัฏฐานทั้งสี่ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นเอกายนมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 436 สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย รัตนะเจ็ดประการย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ เจ็ดประการเป็นไฉน จักรัตนะจักแก้วปรากฏหนึ่ง หัตถิรัตนะช้างแก้วปรากฏหนึ่ง อัสสรัตนะม้าแก้วปรากฏหนึ่ง มณีรัตนะดวงมณีแก้วปรากฏหนึ่ง อิทธิรัตนะนางแก้วปรากฏหนึ่ง คหปติรัตนะ คหบดีแก้วปรากฏหนึ่ง ปรินายกรัตนะ ขุนพลแก้วปรากฏหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย รัตนะเจ็ดประการเหล่านี้ย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ภิกษุทั้งหลาย รัตนะคือโพชฌงค์เจ็ดประการย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเจ็ดประการเป็นไฉน รัตนะคือสติสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคือวิริยะสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคือปีติสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคือปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคือสมาธิสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง รัตนะคืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ปรากฏหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย รัตนะคือโพชฌงค์7ประการเหล่านี้ย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริง มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นรัตนะคือสติสัมโพชฌงค์ เพราะความปรากฏแห่งพระตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ธรรมทั้งปวงเป็นสัมมัปปธาน ละถึง เป็นอิทธิบาท ละถึง เป็นอินทรีย์ ละถึง เป็นพละ ละถึง เป็นโพชฌงค์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สติปัฏฐานกถาจบ